Baby, show me. I want that body, baby, show me.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Apex Legends นะครับผม วันนี้ก็เราจะมาโซโล่กัน เนื่องจากว่าเกมนี้เราห่างหายไปค่อนข้างจะนาน ก็มาเล่นให้หายคิดถึงเฉย ฝีมืออาจจะตกนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว เฮ้ย ห้ามมีคนเลย เหมือนจะไอ ไอ้ที่ไม่ใช่แล้วมีคนฟาร์ม ใช่ปะมีด้วยจริงด้วยไปดีกว่าไปหาเพื่อนดีกว่า งั้นเรา
Let's put you in a bind.
นี่ผมไม่ได้เลือกตัวเลยเนี่ยลืมดู
Friends, there is an extended energy magazine here. Level one.
The next ring is far from our position.
ตอนนี้มีปืน อาร์ อี สี่ห้า กับลูกซองโง่ๆกระบอกหนึ่ง
First blood has been taken.
ขอบคุณเพื่อนที่เปิดของให้ ข้างหน้ามีคนนะ
These ties bind. The champion has proved unworthy.
นี่ไง เห็นไหม
Grappling.
กูเปิดประเด็นละ เฮ้ยเฮ้ยอีกคนนึงไม่พร้อมถอยก่อนถอยก่อน
Opening fire. Taking fire. Reloading. Time to bind you. Reloading. I'm out of light ammo. Taking fire.
Right.
A phase tear. Use it.
Setting up a zipline.
Not so fast.
ดีนะหันทัน
Time to bind you. Healing.
Don't worry, I'm here.
ชุบเพื่อนแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมันชุบนี่หว่า แม่เขาวิ่งเข้าไป อยู่บนหัวผมอะสองสามตัวตอนนี้
This will bind. Opening fire. Reach.
I am taking fire, friends.
I shattered an enemy.
ลุย
Cut down an enemy.
ช่วยด้วย
Shields are depleted. Recharging.
เพื่อนฮัลโหล มาได้สัตว์
I'm under fire.
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าเพื่อนเราเอาไปเร็วดิ เพื่อนหลังมึงอ่ะโอ้โห กูผ่านแล้ว
I'm out of light ammo.
ไปไปไปซ้อนไปซ้อนไปซ้อน
Shields are low.
โซ่โซ่โซ่ น่าจะไหวนะเพราะมันร่วงไปตัวหนึ่งอะ
Shut you up real good. There's a new kill leader. I cracked a skin suit shield.
เฮ้ย
I'm out of
อืดจังวะ
I am down.
อะไรเนี่ย
I can see that the ring is moving on the map.
โหถ้าแพ้เลิกคุยเลยเนี่ย
So this is what superior looks like. That was the last one. Until the next
เองคุณเพื่อนอะไรหาข้าไปนี่ก่อน
Get up before
อ๋อมีเกาะม่วงอ๋อนึกว่าอะไร
No kill
อ๋อมีเกาะม่วงว่ามันอึดจัง
Recharging.
Repairing damages.
I'm out of light ammo.
ว่าอยู่มันอึดจัง โหถ้าเพื่อนยิงไม่โดนนี่แพ้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยเพราะเราล่วงไปสองคนแล้ว
Sniper!
ใจหายแวบนึกว่าแพ้แล้ว
Healing.
Incoming care package.
รู้สึกว่าไอออกเทนมันโดนผมสองรอบไปนะ ใช่วะเออโดนรอบสองรอบไปแหละพอลูกดีลูกซอง มันผมแม่งเป็นใจให้ยิงมันโดน แม่งก็แห้งอะเมื่อกี้นะ เพราะผมผมเสือกอยู่ข้างล่างอะมันเอาลงมาลงมาเอาผมก่อน มีลูกซองผมเป็นใจให้ยิงเกาะแม่งแตกแล้วยัดอีกสองนัดล่วงใช้ได้ใช้ได้ใช่
Recharging shields.
นี่ปืนสวยว่ะ
Zipline deployed.
เดือดจริงเมื่อกี้นี้นึกว่าแพ้แล้ว แต่น่าจะอยู่ได้ไม่นานหรอก ดูก่อนว่ามีอะไรน่าครับมั้ง
Wait, I have crafting to do.
ไม่เห็นมีอะไรน่าครับเลย ไม่มีอะไรผมมีนี่นะนึกว่ามีสโคปผมมีแม็กมีแม็กอะไรหมดแล้วใช้ยิงเล่นวะ โอ้ยสวยเลย เฮ้ยเออด้ามจับนี่หว่าลืม เออมันมีด้ามจับใช่ไหม <coughs> ผมน่าจะเต็มสูตรแล้ว เป็นทำไมวะเนี่ย ทุกคนวิ่งก่อน วงบีบแล้ว ใจก็อยากก็อยากครับต่อนะหิวของไปหน่อย ไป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 เดี๋ยวผมวิ่งนำหน้าไปก่อนน่าจะครับทันนะ น่าจะครับทันน่าจะครับทัน
Let's explore this way.
เออไปนึงนึงรอก่อนก่อน ทันปะวะน่าจะทันนะ เออทันนี้วะ ทันปะวะทันปะวะใช่ไหมไม่น่าแรงหรอก ไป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  นี่ไม่ทันแน่ ต้องทนหน่อยนะครับ ฝืนหน่อยฝืนหน่อย ไม่แรงมากเลย นั่นวงวงวงเริ่มลึกขึ้นแม่งยิ่งแรง เก็บมันติไว้ก่อนครับเก็บมันติเอาไว้แบบวิ่งโดนคนดักบงแล้วค่อยวับหนึ่ง ไป
Let's go this way.
ไปไหนสลิงอะ ผมไม่ทันไม่ทันวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไปไหน ผมไม่ทันอะเขาอะทัน รู้สึกได้ผมปืนผมมากเลยเนี่ยเซต ผมเต็มเลยเห็นปะสีม่วง
Here I go.
วิ่ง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 
Who's ready to fly on a zip line? I am.
Healing.
สิ่งที่ผมขาดคือขาดยานะไม่ใช่หรอก
Light ammo here.
ผมเสือกไปใช้นี่หมดแล้วไงตอนที่ไฟเมื่อกี้นะใช้ชิวใหญ่กับยา
Round two. Beginning ring countdown.
เฮ้ย
Shield battery here.
เสียงอะไรวะ
Replicator being
เสียงเพื่อนเราใช่ปะเมื่อกี้น่าจะน่าเพื่อนเราหรอมั้งมันไม่มีหรอก
Sending a replicator down to us.
เดี๋ยวลงไปข้างล่างอะ ได้ปะ เฮ้ย ผมไม่แน่ใจว่า
Skin suit over there.
ข้างไหนลงข้างในหรือว่าผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ผมมีของดี ไป
Grappling.
ขอวิ่งหายานะครับยาใหญ่ก็ได้สักสองอันนะ
Gotta hop up here. Turbocharger.
ไม่มีใครเล่นไม่ คนดิเวอร์ชันไหมถ้าเล่นใช้ดิเวอร์ชันน่าจะดีนะ
I want that. Give it to me.
เฮ้ย
Opening fire on the enemy.
อยู่ไหนอยู่ไหน
Throwing thermite grenade.
Wait.
I'm taking fire, friends.
Taking fire.
Recharging shield.
Giving my shields a recharge.
Healing.
I am taking fire, friends. Giving my shields a recharge.
ไอ้เหี้ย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  สัก
Recharging shields.
โอ้ยสัตว์เกือบตาย
Fine, still got a minute. Plenty of time for some fun.
The entire squad falls.
Next time, give me the kill.
Recharging shields.
The ring is in close proximity. Less than one minute.
อิ่มจัดเลยตอนนี้
Repairing damages.
มีใครมา วะ
We have thirty seconds.
Repairing.
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวิ่งอะมีเพื่อนปะไม่น่ามีนะ เดี๋ยวพวกเราวิ่งกันเองงงหมดเลยแหละ
Recharging shields.
ไปได้อยู่นะผมอะผมดู
Ten seconds. The ring is fair.
เฮ้ยวิ่งเข้าวงก่อนป้าป้าป้าวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยไม่ใช่นะ
Recharging shield.
Warning. Ring closing.
แล้วกูไม่วิ่งเข้าข้างในก่อนวะ ที่โดนยิง
We're all outside the ring. Can't kill if you're already dead. Crafting. Give me a damn minute.
ใจผมมาอยากวิ่งเข้าไปรอในวงแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวดักหรือเปล่าอ้าวขึ้นไม่ได้วะ
Care package being delivered.
ผมกลัวตัวดักในวงนี่แหละไม่ใช่หรอก
Package out there.
เลยไม่กล้าวิ่งอยากเข้าไปไปรอในวงนั่นแหละเพราะว่าบางทีอ่ะบางทีมันอาจจะยืนคือถ้าพื้นที่ส่วนมากคนที่มันยืนรอในวงไม่ได้เปรียบเพราะมันมีที่จุดมีที่ยืนไง เราวิ่งวิ่งมาเราก็โดนไง
Who's ready to fly on a zipline? I am.
เหมือนตอนนี้ผมเล่นกับทันตอนนั้นอะเสียเปรียบที่ผายอะเราเป็นคนวิ่งไปหามันไงแล้วมันรอเราอะแต่อย่างนี้ผมไม่รู้มันมีใครวิ่งบ้างแต่น่ามีคนไปแล้วแหละเพราะว่า airdrop มันถูกเปิดโหนี่
Medkit here.
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเอาเก็บไม่ได้วะ
Gotta hop up here. Hammer point.
รถไฟ
Find me optics for a marksman.
กลัวเคเบิลที่ผายเลยอีกสี่ตีอีกสามตีครับถ้ารวมเราเป็นสี่
Attention. There is a new kill leader.
ไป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 
Keep eyes on the new kill leader.
Beginning ring countdown.
ไม่มีคนยิงกัน
Optics here. Close range.
Target acquired. There. They will be bound.
เฟซไปกันเผื่อโดนครับเผื่อโดน
Hostile spotted.
เส้นตรงนะโดนมันเปล่าไม่รู้
They're dropping a replicator.
เฮ้ย
Enemy far off.
ลงมาล่างนะครับตอนนี้ไม่กล้ายิง ไม่รู้มันเห็นยัง
Target spotted.
Enemy in the distance. Found by my hand.
ลงมาวิ่งเกียร์แล้ว
Opening fire on the enemy.
วิ่งเข้าได้วิ่งเข้าได้มัน
Enemy over there. The enemies are shooting at me.
Taking fire. I broke an enemy shield. Reloading.
Reloading.
Enemy on me.
หลังหลัง
Throwing thermite grenade.
หลังมา
Recharging shields.
Making contact with enemy.
Let's put you in a bind.
Hostile close.
มึงเห็นหลังไหมมันลงหลังมาเนี่ยไอ้ดอกหายไปเลยน่ะ กูว้างไม่อยู่ไม่มีใครมองผมเลยเมื่อกี้เนี้ย
I am taking fire, friends.
Totem here.
Recharging shields.
ดีวะทำไม
I'm under fire.
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเดินมาถึงงานเลย
Recalled to the totem. Come on, heal, heal, heal.
เล่นได้อยู่ครับเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
I am taking fire, friends.
Taking fire.
These bonds aren't easily broken.
Zipline deployed. Reloading. Grappling.
I'm under fire.
Giving my shield.
Cutting a phase tear.
Firing.
Recharging shields.
เหี้ยเพื่อนตายคนหนึ่งนั่นน่ะ
Contact with hostile.
Finding them. Repairing damages. I have caught them.
ไปจับแล้วคนหนึ่งแล้วมึงมึงลงมาดิ จับแล้วคนหนึ่งอ่ะ สวย
Only two enemy squads left.
We're already in the next ring.
Care package being
Now we wait.
Hostile close. I am taking fire.
I'm under fire. I shattered an enemy's shield. Not so fast. Time to bind you.
เฮียเฮียเฮียขอโทษขอโทษขอโทษ
Shields are depleted. Recharging.
The enemies are shooting at me.
Taking fire. I shattered an enemy's shield. Reloading.
Cracked an enemy shield. Enemy taken down. Reloading.
Recharging shields.
Giving my shields a recharge.
เราจะเสียเปรียบไงไม่รู้ว่ะ
These bonds are pitiful, allowing themselves to be caught.
Recharging shields.
Broke that enemy shield. Down.
Reloading. One less enemy.
Good kill, friend.
Attention, the kill leader has been eliminated.
I am taking fire, friends.
We ended the kill leader's reign.
Contact.
Target landed near me.
เราชิบหายกำลังมาเยือนนะเพื่อนรู้ไหม
Oh. Fatal.
มาอีกตีหนึ่งอ่ะ
Recharging shields.
The ring is near. forty-five seconds remain.
เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
Contact with target.
เฮ้ ยไม่มา
thirty seconds before the ring closes.
เสริมว่ะ
Use it well. Recharging shields.
The ring's close. Ten seconds.
น่าจะแพ้ครับตอนนี้ผมมองว่าน่าจะแพ้เพราะตอนนี้เรา
Might be something good this way.
We'll be caught outside the ring. Phase tear ready.
Get ready, it's zipline time.
เหี้ยไปผิดทางไอสัตว์เอ้ยแพ้แน่เลยแพ้นะครับคุยเอ้ยว้าไปผิดทางไม่รอดแล้วเพื่อน
Deploying a heat shield.
จีจีดิเฮ้ย
Healing.
Using my Phoenix kit.
มีนี่ปะล่ะถ้ามีไอ้ที่นี่อันหนึ่งน่าจะได้อยู่นะ ไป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 
Bye-bye, Kane. Setting up a
Deploying a heat shield. Repairing damages.
Repairing. I am taking fire, friends.
แพ้นะครับ
I have been down.
โอ้โหเฮ้ยไม่มองเมื่อกี้นี้โว้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งอื้อหือแม่งฉุนเลยผมไม่ผมไม่ไม่มองแมปเมื่อกี้แล้วผมว้าไปทางไหนไอ้เหี้ยว้าไปแม่งภูเขาแม่งกว้างอยู่ผมถ้าผมว้าว้าไปตรงที่แบบมีทางเดินไปได้แม่งก็ดีไงเมื่อกี้ไม่ได้มองจบแล้วเอาไว้คลิปหน้าครับแม่งวันนี้เล่นดีจัดเจอกันครับเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Be.
And how careless we could be. And how careless we could be.